คลำได้ก้อนในช่องคลอด เป็นก้อนที่ผิดปกติหรือไม่ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ วันนี้ป้าปอก็มาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกที่สงสัยสอบถามเข้ามานะคะว่าหนูเอามือล้วงเข้าไปในช่องคลอด แล้วพบว่ามีก้อนหนึ่งกลมๆอยู่ด้านบน ไม่เจ็บ แต่เวลาเอานิ้วกดดู จะรู้สึกเหมือนปวดปัสสาวะ สงสัยว่าจะใช่เนื้องอกไหม ค่ะป้าปอมีคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ ก่อนอื่นก็ขออธิบายก่อนนะคะว่าในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นช่องของกล้ามเนื้อ เวลาคลำดูก็จะรู้สึกยุนยุนเปียกๆแฉะๆถ้าเอานิ้วกวาดดูรอบๆ แต่โดยทั่วไปก็คือเป็นช่องปิดค่ะ แล้วถ้าเราคลำดูนะ ด้านบนจะพบว่ามีก้อน ก้อนนั้นจะลักษณะเป็นคลื่นๆนะคะ ไม่เรียบสักเท่าไหร่ เป็นก้อนกลมเหมือนลูกปิงปองครึ่งลูก แต่ว่าลูกปิงปองไม่ได้ผิวเรียบค่ะ เป็นผิวคลื่นๆ ถ้าเรากดดูก็จะรู้สึกว่าเหมือนนวงๆ เหมือนปวดปัสสาวะ อันนั้นไม่ใช่เนื้องอกนะคะ แต่เป็นก้อนของกระเพาะปัสสาวะหย่อนค่ะ ยิ่งมีอายุมากก็ยิ่งหย่อนลงเยอะนะคะ เพราะว่าผนังช่องเชิงกรานของผู้หญิงก็จะหย่อนไปด้วย ทำให้ปัสสาวะเล็ดได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลากระโดด เวลาหัวเราะมากๆ เวลาวิ่ง อันนี้จะมีปัสสาวะเล็ดได้ ไม่ใช่สิ่งผิดปกติค่ะ ก็สบายใจได้นะคะ ว่าไม่ใช่ก้อนเนื้องอก ไม่ใช่ก้อนผิดปกติ แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมันจะหย่อนลงนะคะ จะคลำได้มากตอนที่อายุมากขึ้น เพราะว่าช่องเชิงกรานของเราหย่อนมากขึ้น อันนี้จะคลำพบทุกคนนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นก้อนปกตินะคะ ไม่ใช่เนื้องอก ไม่ใช่มะเร็งอะไรทั้งนั้น สบายใจได้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ อยากให้เพื่อนๆได้รู้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ